สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิกกี้พิคา Channel ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปการทำนายดวงความรักให้กับราศีมีนค่ะ หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 19 กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ 20 มีนาคมสำหรับวันที่ที่บอกไปนะคะ จะเป็นการแบ่งตามหลักของโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ ซึ่งจะไม่เหมือนกับของไทยนะคะ และคุณสามารถเข้าไปเช็คเกี่ยวกับรายละเอียดของราศีของคุณก่อนได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ สำหรับการอ่านไพ่นะคะ จะเป็นการอ่านแบบโดยรวมแบบทั่วไปค่ะ เรื่องราวสามารถสลับกันได้นะคะ ลัคนาราศีก็สามารถดูได้เช่นกันค่ะ ขอไพ่พลังงานหลักของราศีมีนหน่อยนะคะ เปิดไพ่พลังงาน energy หลักของคุณเลยนะคะ เป็นพลังงานของ ความเปลี่ยนแปลงอะค่ะ ความเปลี่ยนแปลง ที่สำคัญ การรอคอยการจบ เพื่อการเริ่มต้นใหม่นั่นเองอะค่ะ น่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังเยียวยาหัวใจของตัวเองแล้วรอคอยความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น การ move on การจบในบางอย่างแล้ว move on หรือว่าการจบในบางอย่างที่เราไม่เข้าใจกันแล้วเข้าใจกันมากขึ้น มันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญของความเปลี่ยนแปลงอะค่ะ เมื่อมีการจบทุกๆครั้งของการจบก็จะมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนั่นเองนะคะ ไพ่หมายเลขที่ 45 ถ้าช่วงนี้ต้องใช้คำพูด ต้องพูดอย่างมีสติด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น บางท่านรอการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ เป็นช่วงเวลาที่สำคัญนะคะ อาจจะเป็นการจบการขัดแย้งกันแล้วเริ่มต้นใหม่ที่เข้าใจกันมากขึ้น หรือจบความสัมพันธ์ แล้วเริ่มต้น ใหม่ของตัวเองไปเลย เพราะฉะนั้นนะคะ คำพูดที่ต้องมีสติอะค่ะ อาจจะเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดี เรื่องดีให้กลายเป็นเรื่องร้ายไปเลยก็ได้ แต่แม่หมอมองว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันดีเสมอ ไม่ว่าจะจบแบบไหนก็ตาม ไพ่ใบนี้ไม่มีอะไรเสียเลยค่ะ ขอดูเรื่องราวในอดีตของราศีมีนหน่อยนะคะ การคิดการพูดอย่างมีสติ ที่ผ่านมาค่ะ คุณเป็นคนที่เซนซิทีฟมากๆนะคะ ขี้น้อยใจ เก็บความรู้สึกเก่ง อยากมีความสุขแต่ไม่เติมเต็มสักทีนะคะ ไพ่ใบนี้ค่ะ ถ้าใครที่เป็นโสดแล้วรอคอยคนที่ใช่อยู่ แม่หมอมองว่า คนที่เขาเข้ามาคุณก็ไม่ชอบเขา ส่วนคนที่คุณชอบเขาดูเหมือนเขาไม่รู้ใจคุณเลยประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้าเราอยู่ด้วยกันก็เหมือนเบื่อเบื่อหน่ายๆเซ็งๆนะคะ รู้สึกไม่เติมเต็ม รู้สึก น้อยใจแต่คนรักก็ไม่เข้าใจประมาณนี้ค่ะ อยากได้สิ่งหนึ่งหยิบยื่นสิ่งหนึ่งให้นะคะ ไม่ได้ดังใจเลยนะคะ รู้สึกเซ็งๆอะค่ะ รอคอยเพื่อการตัดสินใจนะคะ 9 เหรียญนะคะ ของความน้อยใจที่รู้สึกว่า คนรักไม่เข้าใจนะคะ 1 เหรียญถ้ารวมกับ 9 เหรียญก็จะเป็น 10อะค่ะ นั่นคือความมั่นคงและความสุขจริงๆ แม่หมอรู้สึกว่าคุณกำลังรอการตัดสินใจอยู่นะ ถ้าไม่อยากจะเอาชนะ ก็อยากจะตัดใจอะค่ะ ทุกๆครั้งของการคิดและตัดสินใจ อย่าใช้อารมณ์ให้อยู่เหนือเหตุผล คุณต้อง มีเหตุมีผลเป็นผู้ใหญ่จริงๆอะค่ะ แล้วก็มองการไกลด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้หมายถึงเนื้อคู่อะค่ะ ชีวิตคู่ เลือกคนรักเราก็อยากจะ มีอนาคตที่ดีร่วมกัน มีความสุขอยู่ด้วยกันนานๆนะคะ บางครั้ง การรอคอยด้วยความอดทน มันอาจจะคุ้มค่ากับการรอคอยก็ได้นะคะ แต่ในบางสถานการณ์ แม่หมอมองว่าคุณรอไม่ได้ ถ้าหากว่าคุณรอไม่ได้ คุณน้อยใจอยู่ตรงนี้ค่ะ บางครั้งปัญหาอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเรา อาจจะไม่ได้อยู่ที่สถานการณ์หรือว่าคนรัก แต่อาจจะอยู่ที่ใจของเราที่เป็นคนขี้เบื่อ เพราะฉะนั้น ทุกครั้งของการเริ่มต้นใหม่ มันก็จะเป็นแบบเดิมเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้น คุณต้องแก้ที่ตัวของคุณเองนะ กรณีที่2ก็คือคุณกำลังรอคอยให้เขาทำตามสัญญาอยู่ ซึ่งคุณเชื่อไม่ได้ พลังงานใบนี้อาจจะเป็นรักซ้อนได้ด้วยนะคะ ความไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะ อย่าตัดสินใจในวันที่คุณรู้สึก เบื่อ อารมณ์ยังไม่นิ่งนะคะ แต่จงเลือกคนที่ดีที่สุด คนที่ใช่ คนที่ไปในอนาคตร่วมกันนะคะ ลองตรึกตรองดูนะคะ ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันคุ้มค่ากับการรอคอยไหม เขาพยายามกับคุณแค่ไหนนะคะ ไม่ใช่รอให้คุณแบบ น้อยใจอยู่ตรงนี้ค่ะนะคะ มาดูเหตุผลของเขากันนะคะ คนรักของราศีมีนนะคะ ขอพลังงานหลักของคุณหน่อยค่ะ แม่หมอคิดว่าเขากำลังอยู่กับ อดีตอยู่อะค่ะ ความทรงจำในอดีตที่เขายังไม่ปล่อยวางสักทีอะมันจบไปแล้ว แต่เขายังยึดติดกับตรงนั้นอยู่นั่นเองค่ะ ดังนั้นการรอคอยของคุณอาจจะ คุ้มค่ากับการรอคอยหรือไร้ค่าเลยก็ได้นะคะ ถ้าใครคนหนึ่งยังไม่ปล่อยมือจากอดีตอยู่อะค่ะ เขายังไม่ได้เคลียร์ตัวเองที่ชัดเจนนะคะ มาดูกัน คนหนึ่งรอแต่อีกคนหนึ่งยังไม่ลืมอดีต ดังนั้นการเริ่มต้นใหม่มันก็เป็นอะไรที่ยังคงต้องรอไปอีกเรื่อยๆนั่นเองนะคะ แม่หมอคิดว่า คุณมีสตินะ แต่ตัวเขาเหมือน ยังคิดกลับไปกลับมาอยู่เลยค่ะ อารมณ์ยังไม่นิ่งนะคะ ยังตัดสินใจเด็ดขาดชัดเจนไม่ได้นั่นเองนะ ขอดูเรื่องราวในอดีตของคุณหน่อยค่ะ คนรักของราศีมีน คุณเป็นอย่างไรบ้างคะ ที่ผ่านมานะคะ เขาตั้งใจที่จะ มีคุณในชีวิตอะนะคะ พลังงานของ Knight of Cup ก็คือคนที่มีเสน่ห์ friendly เข้าสังคมนะคะ ทีนี้ค่ะ เป็นพลังงานที่เหมือนเขาจริงใจนะ จริงจังนะ แต่ว่าอยากจะไปเรื่อยๆแบบนี้ก่อนนะคะ เขาซ่อนอดีตไว้ข้างหลัง และยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ เขารู้ว่าคุณจริงจังนะ แต่ตัวเขายังไม่พร้อมที่จะตัดใจจากอดีตนะคะ ยังรู้สึกชิลๆสบายกับการที่อยู่แบบนี้อยู่เลย เขาอาจจะไม่ได้เคลียร์ตัวเองนะคะ หรือไม่ตัวเขาเองอาจจะ ยังยึดติดอยู่กับอดีต ก็เลยยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ที่ชัดเจนนะคะ เขายังคงมีความสุขอยู่กับอดีตของตัวเองอยู่นะคะ สิ่งที่เขาเลือกได้เลือกแล้วอ่ะดีเสมอ แม่หมอรู้สึกว่าคุณอยู่ใน การรอที่ไม่มีจุดหมายนะคะ แต่ถ้าไม่มีเรื่องราวของคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย เขาอาจจะกำลังรอให้ตัวเองดีมากพอ แล้วจะชัดเจนกับคุณแบบนี้ก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะกรณีไหนก็ตามเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของราศีมีนในครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคมนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรต่อไปคะ ราศีมีนกับคนรักจะเป็นยังไงคะ การกลับมารักตัวเอง ความผิดหวัง ที่ไม่ คือจริงๆแล้วการเริ่มต้นมัน การ move on จากอดีตเนี่ยค่ะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่อะ มันอาจจะยากลำบาก แต่มันไม่ได้ยากลำบาก ถ้าใครคนหนึ่งอยากจะเริ่มต้นใหม่ ถูกไหมคะ แม่หมอมองว่าคุณกลับมารักตัวเองมากขึ้นน่ะ แล้วปล่อยให้เขาอยู่กับอดีตของเขาไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่เลยนะคะ แล้วแต่คุณเลย คุณขอกลับมารักตัวเองดีกว่า บางท่านนะคะ เลือกที่จะ ลดสถานะให้เป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตรแก่กันนะคะ เหมือนต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองอะค่ะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณมีสติและรักตัวเองมากพอนะ การกลับมาเป็นตัวของตัวเองนับหนึ่งใหม่นะคะ โฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงาน ครอบครัวแล้วก็ การอยู่กับความจริงอะค่ะ ทิ้งทุกอย่างความหวังไว้ข้างหลังนะคะ แล้วรอคนที่ใช่อีกครั้งหนึ่ง แม่หมอเชื่อว่า ราศีมีนเป็นคนที่มีสติมากๆ แล้วรอคอยได้อะค่ะ เหมือนกับว่าถ้าเป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกัน แต่ถ้าไม่ใช่คุณก็จะ รอคนที่ใช่คือการ move on นั่นเองนะคะ ก่อนหน้านี้คุณน่าจะพยายามทุกวิถีทางเลยนะ The High Priestess อะ รอการเริ่มต้นใหม่แบบที่รู้สึกอึดอัดนะคะ การให้ได้มา ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตามอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทีนี้ การยอมรับความจริงน่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่า ในปากนี้นะคะแม่หมอมองว่าคุณ น่าจะปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ของทุกอย่างอะค่ะ ถ้าเป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกัน แต่ถ้าไม่ใช่คุณก็เลือกที่จะ เป็นเพื่อนกับเขาแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วไปทำหน้าที่ของตัวเอง move on ไปข้างหน้า ถ้าเจอคนที่ใช่กว่าก็อาจจะไปแล้วไปเลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราเป็นคู่กันแล้ว เขากลับเข้ามาแล้วก็ เลือกที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ คุณก็เลือกที่จะไปต่อกับเขาเช่นกัน ทีนี้ค่ะ มาดูคนรักของราศีมีนกันดีกว่านะคะ แล้วคุณจะทำอย่างไรต่อไปคะ ก็ยังเก็บความรู้สึกเอาไว้อยู่นะคะ เก็บแบบไม่ปล่อยเลยนะ การติดอยู่กับอดีตหรือความสุขเก่าๆ การไม่มั่นใจที่จะเริ่มต้นใหม่อะค่ะ รู้สึกถึงความไม่พร้อมหลายสิ่งหลายอย่าง อาจจะทำให้คุณน้อยใจอยู่ตรงนี้ค่ะ เขาบอกว่าถ้าคุณเจอคนที่ดีกว่า คนที่ใช่กว่า คุณก็ไปเริ่มต้นใหม่ได้เลยนะ ไม่ต้องรอเขาอะค่ะ ปล่อยเขาอยู่แบบนี้แหละ แต่ถ้าคุณรอได้ค่ะ ถ้าเขามั่นใจในตัวเองเขาดีมากพอแล้วเนี่ย เขาจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองอะค่ะ คุณก็ตัดสินใจเอาเองนะ เหมือนรอเขาไปก่อนนะคะ รอให้เขาดีกว่านี้นะคะ ในด้านของหน้าที่การงานด้วยอะไรต่างๆนะคะ แล้วเขาจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะ บางท่านนะคะ มีโอกาสเป็นรักต่างวัยได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นความไม่พร้อมจะเกิดขึ้นจากตรงนี้ หรือบางท่านอาจจะไปรักคนที่เขา ยังไม่ได้เคลียร์ตัวเองชัดเจนแบบนี้ก็ได้ค่ะ ความไม่มั่นใจจึงเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วราศีมีนล่ะคะ มีอะไรอยากจะบอกคนรักบ้างคะ ขอข้อความจากคุณหน่อยนะคะ คุณก็บริหารเสน่ห์ไปค่ะ ความรักนะคะ ให้มาเท่าไหร่ก็ให้ไปเท่านั้นนะ ได้รับมาเท่าไหร่ก็ให้ไปเท่านั้น ทุกอย่างต้องแฟร์ๆนะคะ แม่หมอมองว่าเราสองคนน่ะกำลังหลอกตัวเองว่าเรามีความสุขอะค่ะ คุณไม่ได้เชื่ออะไรเขาเลย และเขาก็ไม่ได้พูดความจริงอะไรเลย ตอนนี้คุณกลับมารักตัวเองแล้วรอคอยด้วยความอดทน ถ้าไม่ชัดเจนคุณก็ move on นะคะ แต่ถ้าเขาชัดเจนคุณก็พร้อมที่จะไปด้วยกัน คุณปล่อยให้เขาคิดนะคะ แต่ต่อไปนี้คุณจะเปิดใจมากขึ้นนะคะ บางท่านก็ไม่รอแล้วนะ move on เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่บางท่านก็ยังเลือกที่จะให้โอกาสเขาอยู่นะคะ แต่ก็ไม่ได้ปิดใจให้กับคนใหม่ๆด้วยนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับราศีมีนหน่อยนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณกำลังแบกรับความรู้สึกเอาไว้มากมายเกินไปคนเดียวนะคะ ลองถามความช่วยเหลือจากคนที่คุณไว้ใจดูบ้างนะ ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องของความรักก็เช่นกันนะคะ ลดอีโก้ลงนะ ถ้าเราลดอีโก้ลงเนี่ยค่ะ บางครั้งเราอาจจะได้รับความคิดเห็นหรือคำแนะนำใหม่ๆ ที่แตกต่างจากความคิดของเราที่เราแบกไว้คนเดียวก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ลองเปิดใจมองคนใหม่ๆบ้างนะคะ ถ้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แต่ในบางครั้งอะค่ะ ปัญหาอาจจะเกิดจากตัวเราที่มีอีโก้มากจนเกินไป ทิฐิมากจนเกินไป เราก็เลยเหมือนกับไม่เข้าใจกันอย่างเงี้ยค่ะ ความรักของคุณน่ะ แม่หมอมองว่า ยังคงต้องศึกษาเรียนรู้กันให้ลึกๆจริงๆอะค่ะ ถ้าเรารักใครมากๆ เราจะรักเขาแล้วก็จนมองไม่เห็นคนอื่นๆเลยอะค่ะ ไม่มองไม่เห็นคนที่ดีๆคนอื่นๆเลย หรือบางครั้งเราคือมันมีอย่างนี้นะคะ แม่หมองงเริ่มสับสนในตัวเอง คือสมมุติว่าถ้าเรามีอีโก้เนี่ยค่ะ เรายึดติดในความคิดของตัวเอง เราจะมองไม่เห็นเนื้อในของคนที่เรารักเลย หรือไม่ถ้าหากว่าเราไม่ยอมรับความจริง เรารักใครสักคนหนึ่งแล้วเราปิดใจอะ คนดีๆที่อยู่ข้างๆรอบกายเรา เราจะไม่เห็นพวกเขาเลยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่า ก็ลองฟังเสียงหัวใจของตัวเองบ้างนะคะ ลองปรึกษาคนที่คุณไว้ใจได้ ลองลดอีโก้ลดทิฐิ ลองฟังให้เยอะกว่าพูดอะค่ะ ฟังคนที่เรารัก ฟังเสียงหัวใจของตัวเองนะคะ แล้วก็ลองเปิดใจ รับสิ่งใหม่ๆเข้ามา ไม่ว่าจะ ความคิดใหม่ๆของคนรัก หรือว่า คนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เป็นกำลังใจให้กับราศีมีนทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะการปรับความเข้าใจหรือว่าการ move on ไปข้างหน้า ทุกอย่างเป็นเรื่องที่ดีค่ะสำหรับคุณนะคะ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วก็ตัดสินทุกอย่างค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์การ Subscribe แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะ